มาเบิ่งวิธีอบปลาเด้อพี่น้องเด้อ อบแบบถนอมกินไว้เหิงเนาะจ้ะเนาะ แบบไม่ต้องใช้ถ่านย่างนะแม่จ้ะ ใช้เตาอบไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะ เฮากะแบบว่าไม่ต้องสุกนะแม่พี่น้อง ให้มันแห้ง อบแห้งไว้กินเหิงเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ เฮาก็ต่อตั้งมาเสิร์ฟ 80 องศา แล้วก็เนี่ยหมุนรอบเลยก็ได้จ้ะ เบิ่งเด้อ ให้มันแห้งเข้าไปเลยจ้ะ อบแบบมันแห้งเข้าไปเลยนะจ๊ะ เบิ่งเด้อ เฮากะเหิงๆ ก็มาเปิดเบิ่งเนาะ คันมันแห้ง มีแห้งแนวเลยก็เอาตามความพอเจอของเฮานี่ละ อบปลามันแห้งจ้ะ เนี่ย คันมีคักเฮาก็อบอีก จ้ะ หมุนอีกจ้ะ อบไปเรื่อยๆ สำหรับปลาที่แกะย่าง คนที่ไม่ได้เวลาใช้ถ่านย่าง เฮาก็ใช้เตาอบนี่ย่างเลยจ้ะ มีแม่นย่างสุกเด้อจ้ะ ย่างไว้กินเหิงจ้ะ ให้มันแห้งเนาะจ้ะ เจ๊นุชละใช้เตาไฟฟ้าอบเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เหิงๆ เฮาก็มาเบิ่งจ้ะ อันนี้วิธีที่ปลาเฮากินไม่ทัน เฮาสูบปลาเฮากินไม่ทัน เฮาก็แกะพี่น้อง แกะแล้วไปตากแดดให้มันมั่ง แล้วก็เอามาอบ อบนี่ต้องอบสุกนะแม่พี่น้อง อบมันแห้ง เอาไว้กินเหิงเนาะ ปลาย่างนะแม่จ้า ว่าง่ายๆ นะ แต่ไม่ได้ย่างถ่าน มาย่างเสื้อเตาไฟฟ้าจ้ะ เหิงๆ เฮาก็มาเบิ่งจ้ะ ปลาที่เฮาจะอบ อบเตาไฟฟ้านะ แต่ไม่ได้อบสุกเนาะ เจ๊นุชละแกะดิบไปผึ่งลมจ้ะ เอาปลาไปผึ่งลม ผึ่งแดดให้มันมั่ง มั่งแล้วก็มาอบ อบเพื่อที่มันจะแห้งนะจ๊ะ นี่ มีแม่นอบสุกเด้อ อบแห้งจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็หั้นน่ะ เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ฟีนน่ะแม่จ้ะ ปกตินี่ล่ะจ้ะ ไม่ได้ปะลือพิถีพิถันมากมายดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเจ๊นุช วิธีเจ๊นุชถนอมปลาแห้งเฮ็ดแบบนี้เนาะ โดยที่ไม่ต้องใช้ถ่าน เพราะมันเหม็นควันเนาะ ตั้งเวลาไว้เลยจ้ะ เนี่ย มาฟีนจ้ะ ฟีนแล้วก็มีแห้งแล้วเนาะ เฮาก็อบอีก นี่จ้ะ สัก 2-3 นาที เฮาก็มาฟีนแบบนี้นะพี่น้อง มันจั่งมีเหม็นควันเนาะ คันเอาอบถ่านแล้วคือสิเหม็นควัน แล้วก็บ่ได้เวลาเฝ้านะจ๊ะ หมุนแล้วก็เฮาก็หมุนเตาอบแล้วเฮาก็ไปทำงานอันอื่นได้นะแม่จ้ะ เนี่ย สำหรับเจ๊นุชก็เฮ็ดแบบนี้จ้ะ จ้า เฮาก็เหิงๆ แล้วก็มาฟีนเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ฟีนให้มันแห้งเนาะ นี่จ้ะ วิธีก็ง่ายๆ จ้ะ เหิงๆ อุณหภูมิหรือองศามา เฮาก็ตั้งแค่ 80 นะพี่น้องเนาะ มันเป่าลมร้อนไปเรื่อยๆ จ้ะ มันละไคกว่าย่างถ่านเด้อพี่น้อง มันสบาย เฮาไม่ต้องเฝ้าเนาะ นี่จ้ะ ถ่านน่ะไม่ต้องห่วง ไฟฮ้อน ไฟแฮง มิได้จ้ะ นี่ นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เนี่ย อบไปเรื่อยๆ จ้ะ เหิงๆ เฮาก็มาเบิ่งจ้ะ องศาเฮาก็ตั้งแค่ 80 เนาะ เอามือนี่จับได้เลยจ้ะ มันไม่ได้ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ แค่อบให้มันแห้ง ค่อยแห้งไปเรื่อยๆ นะแม่จ้ะ มันจะมีฮ้อนแบบ ฮ้อนอยู่แต่มันจับได้ พออุ่นๆ นะแม่จ้ะ นี่ มือเฮาก็จับได้จ้ะเนาะ อุณหภูมิเฮาก็ตั้งพอมันอันนี้ซื่อๆ เนาะ นี่นะ อบลมร้อนซื่อๆ จ้า ว่าง่ายๆ นะเนาะ มันก็บ่ได้ยากนะคะ ง่ายๆ เนาะ แบบบ่ได้เวลาเฝ้านั่นนี่นะพี่น้อง ถ้าเอาถ่านมาละได้เฝ้า อันนี้นะ อบไปเรื่อยๆ จ้ะ เหิงๆ ก็มาเบิ่งแบบนี้ละจ้ะ เหิงๆ ก็มาเบิ่งแบบนี้เนาะ จ้ะ นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดอันนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนแห้งเนาะ จนกว่าเฮาละพอเจอแล้วเฮาเอามาไว้ ผึ่งแดดผึ่งลมไว้เนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เลยพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย